ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ นี่ไงแก Mana Diet เห็นไหมคะอันเนี้ยมันคือตัว diet แบบสายพันธุ์ใหม่ที่แบบเราเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยเจ้าแรกในประเทศไทยเลยเว้ยที่แก้ปัญหาความอ้วนจากต้นตออย่างถูกจุดตามหลักทางการแพทย์นะคะการลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพทางการแพทย์เนี่ยบอกเลยชัดเจนว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ด้วยสุขภาพที่ดีนะคะต้องเป็นการลดน้ำหนักที่สามารถลด หนึ่งถึงสอง กิโลนะคะประมาณนี้ในหนึ่งอาทิตย์นะคะจะบอกเลยว่าเป็นสัดส่วนที่พอดีและทางการแพทย์ยอมรับโดยทางการแพทย์ถ้าลดเยอะกว่านี้ภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคือบอกเลยว่าใส่ยาแน่นอนนะคะผู้ชายอ้วนทานได้ไหมคะผู้ชายผู้หญิงก็ทานค่ะบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ใช่แค่คุณจะผอมนะแต่บอกเลยว่าใครที่แบบไขมันสะสมไขมันพอกตับไขมันในกระแสเลือดสูงหรือแบบ แอล ดี แอล หรือว่าเวลาตรวจ ตรวจสุขภาพแล้วตัวเลข แอล ดี แอล ไขมันเลวมันเยอะอะกินเข้าไปกินเข้าไปแล้วไปตรวจสุขภาพใหม่กล้าท้าเลยว่าตัวเลขไขมันลดลงตัวเนี้ยมัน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 ทำงานกับไขมันโดยตรงนะคะมันทั้งลดไขมันมันทั้งบล็อกไขมันมันทั้ง burn ไขมันมันทั้งแบบมีตัวของอีสเลตอะไรเงี้ยซึ่งมันมีผลกับน้ำนมเพราะว่าจริงๆน้ำนมเนี่ยส่วนสำคัญของน้ำนมในการเลี้ยงลูกมันคือไขมันนะคะไขมันมันสำคัญมากกับเด็กนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ให้นมอยู่หรือว่าใครที่แบบท้องอยู่เนี่ยก็ยังไม่ต้องผอมดีไหมจ๊ะนะคะก็เลิกให้นมลูกเมื่อไหร่นะคะแล้วก็มาลองแบบบอสนะคะบอกเลยว่า peak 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 แน่นอนนะคะยังไม่มีตัวไหนในประเทศไทยที่ แก้ปัญหาจากต้นเหตุเว้ยแก้ปัญหาความอ้วนจากต้นเหตุอย่างตรงจุดอะไม่มีเลยเว้ยมันคือตัวนี้เป็นตัวแรกในประเทศไทยเลยเว้ยที่เราแก้ปัญหาจากต้นเหตุอย่างตรงจุดนะคะทุกคนต้องรู้กันว่าสองศูนย์สองศูนย์แล้วเฮ้ยการที่คุณจะลดน้ำหนักจากต้นเหตุอะมันคือการที่คุณปรับเรื่องโภชนาการ การแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุอะมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าอยู่แล้วอะมันแก้กันตรงๆนึกออกปะการที่นะคะเราเราแก้ที่โภชนาการนะคะมันจะทำให้แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดและทรงประสิทธิภาพเว้ยคือประสิทธิภาพของมันการลดน้ำหนักมันจะตรงจุดมากๆแล้วมันจะลดได้ดีมากนึกออกปะนึกออกปะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าอันดับแรกเลยนะคะคือการเอาเข้าไปคือโภชนาการของเราอ่ะกินเข้าไปอ่ะยิ่งกินเยอะยิ่งอ้วนป่ะกินน้อยลงก็อ้วนน้อยลงอย่างนี้ป่ะจริงๆวิธีคิดคือง่ายๆอย่างนี้เลยนะนะคะคือสารสกัดของเราทั้งหมดนี้นะคะสารสกัดทั้งหมดจะบอกว่านวัตกรรมอีทเลตต่างๆนะคะจะเป็นบล็อกจะเป็น burn จะเป็นแบบไคโอนูทิมอะไรต่างๆนะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนค่ะ คือเรียกว่ามันเป็นสมุนไพรได้เลยอะทั้งหมดเนี้ยที่เรากินเข้าไปอะเพื่อลดหนักมันเป็นสมุนไพรและประเด็นก็คือว่ามันสามารถกินต่อเนื่องยาวนานยาวนานไม่มีการตกค้างในร่างกายนะคะเพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นสมุนไพรนะคะอย่าด้วยนวัต ตกรรมตัวนี้ Eatlet เนี่ยมันเพิ่งจะถูกเอามาใช้นะคะจากของของเรานี่แหละแต่ว่าของเราเอาหยิบมาใช้เป็นเป็นเป็นตัวแรกของไทยเลยนะคะก็เลยจะบอกว่าตัวนี้นะคะมันทำงานอย่างตรงจุดสุดๆแล้วมันแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นตอและเชื่อว่าต้นตอเนี้ยมันคือสิ่งที่จะทำให้ส่งผลมากที่สุดเลยนะคะตั้งแต่ต้นตอคือการ Eatlet เนี่ยสัญลักษณ์อันนี้นะคะคือ Eatlet นะคะก็คือจะทำให้คุณอะกินอาหารได้อร่อยเหมือนเดิมมีความสุขนะคะแต่ว่าเฮ้ยไม่ตะกะแล้วเว้ยกินแล้วก็แบบแป๊บเดียวอิ่มก็ตัวนี้ตัว Eatlet เนี่ยมันจะไปลดฮอร์โมนแลคตินของเรานะคะทำให้เราไม่เป็นเหมือนคนอ้วนที่แบบมีแลคมีมีมีการแบบว่าแลคตินอ่ะมีมีแลคตินมีฮอร์โมนที่ชื่อแลคตินเนี่ยเยอะแล้วก็แบบกินจุกจิกอย่างเงี้ยนึกออกไหมนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นการแก้อย่างแบบตรงจุดเวอร์นะคะ ตัวเนี้ยตัว Eatlet เนี่ยมันคือสารสกัดจากธรรมชาติมันคือสารสกัดจากยีสต์นะแล้วมันก็เป็นกลไกธรรมชาตินะคะที่เข้าไปลดฮอร์โมนมันไม่ได้ไปกดประสาทนะมันลดฮอร์โมนแลคตินอันเนี้ยคือมันลดฮอร์โมนอันเนี้ยเพื่อที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถอิ่มไวขึ้นเราก็ไม่ได้เห็นทุกอย่างเราก็อยากกินไปหมดอ่ะไอฮอร์โมนตัวนี้มันจะถูกลดลงนะคะจากตัว Eatlet อันนี้ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจากยีสต์มันเป็นการลดน้ำหนักแบบเสถียรจริงๆนะคะไม่ใช่แบบลดแล้วเอ่อแบบโยโย่กลับคืนหรืออะไรต่างๆมีมี side effect ต่างๆไม่มีเลยในตัวนี้แล้วต่อมาก็คือการบล็อกใช่ไหมคะอย่างเมื่อกี้ที่บอกอ่ะตัวบล็อกเนี่ยมันคือ Chionutrine Block นะคะลองไป search ดูนะคะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะแล้วตัวเนี้ยเวลาที่มันบล็อกเนี่ยมันบล็อกเออได้มากกว่าแปดร้อยเท่าเลยนะนะคะคือบล็อกได้สูงมากๆคือประเด็นก็คือว่าเวลาที่เรากินอะไรเข้าไปแล้วในส่วนที่มันเป็นไขมันแป้งน้ำตาลอะไรเงี้ยมันจะไปบล็อกมันคือไปดักจับนะคะอย่างที่บอกว่ามันเป็นประจุบวกประจุลบเนี่ยไปดักจับกันแล้วก็ฟอร์มตัวเป็นเจลแล้วก็คลี่ออกมาอย่างอย่างอย่างสบายดูแต่อย่างแบบไซบูตามีนต่างๆเนี่ยคือมันเป็นการกดประสาทซึ่งแบบจริงๆแล้วอะอย่างสมัยแต่ก่อนอะคือเขาก็พยายามจะแก้ปัญหาการลดน้ำหนักอย่างต่อจากต้นตอนั่นแหละแต่มันดันใช้ยาซึ่งมันไม่ถูกกฎหมายมันอันตรายต่อสุขภาพอันตรายถึงชีวิตเลยอะนะคะแต่ว่าตัวนี้เราแบบเฮ้ยเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดแล้วมันทดแทนมันมันสามารถทดแทนมันมันสามารถแบบลดให้ให้เราอะสามารถลดการอยากอาหารการอยากจุกจิกอะไรต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพมากไม่มีการแบบว่าปวดท้องแกคือคืออะไรที่แกเคยกินแล้วมันปวดท้องอะมันคือมันคือยาถ่ายนะเว้ยแบบปวดท้องหมายถึงว่าบิดอะไส้มันบิดนึกออกปะคือไส้บิดอะมันคือยาถ่ายนึกออกปะแต่ว่าการที่ไอฟอร์มตัวเป็นเจลออกมาเนี่ยมันคือการขับถ่ายแบบเราจะรู้สึกว่ามันสมดุลจริงๆเพราะมันขับถ่ายแบบทุกเช้าอย่างเป็นปกติอย่างสบายตูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวต่อมานี่คือตัว burn นะคะตัว burn เนี่ยก็สำคัญเวอร์ใครที่ระบบเผาผลาญพังนะคะเนื่องจากแบบอาจจะแบบเออดื้อยาลดยากโยโย่อะไรพวกนี้ระบบเผาผลาญพังตัวนี้ก็สำคัญมากนะคะตัว burn นะคะแล้วตัว burn ของเราเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ช่วยคุณเผาผลาญอะแต่มันจะเข้าไปแบบปรับสมดุลเลยเว้ยในระยะยาวอ่ะของการเผาผลาญปกติเมตาบอลิซึมอย่างนี้ค่ะ ปกติเมตาบอลิซึมอ่ะมันจะทำงานเวลาเราขยับร่างกาย หมายถึงว่าเผาผลาญเนาะ burn ไขมันอ่ะมันจะเวลาเราขยับร่างกายยิ่งขยับเยอะก็ยิ่งเผาผลาญเยอะโอเคปะคนไปออกกำลังกายมันก็เลย burn เยอะกว่าชาวบ้านเพราะมันขยับเยอะโอเคปะเมตาบอลิซึมทำงานเวลาที่เราขยับตัวนะคะแล้วก็ แล้วก็ทำงานเวลาประมาณแบบสี่ห้าทุ่ม ถ้าใครที่นอนเร็วแล้วกินตัวเนี้ยก็จะลดไวกว่าคนอื่น แต่ถ้าใครที่นอนช้าก็จะลด ก็จะลด ก็จะอาจจะแบบลดได้น้อยกว่าคนที่นอนเร็วอะเพราะว่าเมตาบอลิซึมมันมันทำงานสี่ห้าทุ่มนึกออกปะแล้วตัวตัวเนี้ยมันเข้าไปปรับสมดุลของเมตาบอลิซึมเราจริงๆ แต่ถ้าคุณกินตัวเออกินตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะเผาผลาญสมมติคุณขยับเท่าเดิมนะมันจะเผาผลาญมากกว่าเดิมสิบเท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยจะช่วยมากๆในคนที่แบบว่าไม่ค่อยขยับสาวออฟฟิศที่ไม่ค่อยได้ขยับตัวอะไรไปไหนเลย คนที่แบบออกกำลังกายแล้วแบบ ออกกำลังกายแล้วมันแบบรู้สึกเหนื่อยอะไรเงี้ยไม่ออกดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไอตัวนี้เลยนะคะบอกว่าบอกเลยว่าระบบเผาผลาญแบบเข้าไปปรับให้มันสมดุลจริงๆแล้วแบบเป็นการแบบลดน้ำหนักนะคะ แบบยั่งยืนจริงๆ เวลาผอมลงแล้วเรา maintain กินตัวเนี้ยมันจะไม่มีการโยโย่ต่างๆนะคะ แล้วนะคะเราจะไม่ใช่ว่าดมเราอ้วนอะเราจะไม่ดมเราอ้วนอีกต่อไป คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนเว้ยมันจะไขมันน้ำตาลอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ให้เราแบบไปสะสมในร่างกายโอเคปะนะคะมันจะ burn ออกนะคะมันจะ burn ออกนะคะมันมันจะไม่มันจะไม่ทำให้กระบวนการเวลาที่มันเปลี่ยนแป้งข้าวแป้งน้ำตาลอ่ะเป็นเป็นเอ่อเป็นไขมันอ่ะมันจะไม่กระบวนการนั้นจะไม่เกิดขึ้นเว้ยนะคะมันจะ burn ออกไป ตัวนี้แบบมี paper รองรับเยอะมากนะคะในส่วนของ Eatlet นะ paper หมายถึงว่า research ผลวิจัยรองรับเยอะมากแล้วสารสกัดเราแต่ละตัวเนี่ยเอามาจากแบบหลายประเทศมากๆทุกอาหารเสริมนะใครที่มีโรคประจำตัวแนะนำให้ปรึกษาหมอเอากล่องเนี้ยไปให้หมอดู เอาไปให้หมอดูว่ากินได้หรือเปล่าเพราะจริงๆไม่สามารถตอบได้ในเชิงลึกแบบนั้นจริงๆเพราะว่าแต่ละโรคแต่ละต่างๆมีการมีข้อระวังอ่ะข้อควรระวังของแต่ละโรคประจำตัวนะคะอ่ะแต่แค่รู้ทุกคนรู้ว่าตัวนี้นะคะเป็นมาตรฐานระดับโลกเป็นสารสกัดธรรมชาติล้วนๆนะคะนี่ค่ะนี่นี่ natural extract นะคะตามคอนเซปต์เราเลยนะคะอะไรที่มันเป็นยาอะไรที่มันเป็นแบบไม่ปลอดภัยเลยมานาไม่ทำค่ะแต่ว่าตัวนี้บอดี้ไซน์มานะคะเป็นแบบหนึ่งกล่องเนี่ยเท่ากับกินห้าวันนะคะเท่ากับกินห้าวันนะคะสำหรับคนที่น้ำหนักไม่เกินหกสิบนะคะน้ำหนักไม่เกินหกสิบแล้วอยากจะลดสักแบบประมาณห้าโลไม่เกินสิบโลอะไรเงี้ยนะคะบอสเชื่อว่ามื้อที่เหมาะสมนะคะและจะทำให้ตัวนี้ทำงานได้ดีสุดๆเลยนะคะแล้วเราจะเห็นผลกันสุดๆก็คือว่ากินก่อนอาหารกลางวันนะคะ และอาหารเย็นสำหรับคนที่น้ำหนักนะคะสำหรับคนที่น้ำหนักไม่เกินหกสิบโลและอยากจะลดแค่ประมาณห้าโลหรือสิบโลไม่เกินนี้นะคะก็แนะนำว่ากินแค่ก่อนอาหารกลางวันหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็ตอนเย็นก่อนอาหารเย็นหนึ่งเม็ดนะคะกินก่อนที่เราจะกินอาหารประมาณยี่สิบนาทีแล้วกินน้ำตามเยอะๆให้มันแบบเข้าไปในร่างกายเราต่างๆแล้วก็ทำงานบล็อกไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพคนที่น้ำหนักมากกว่าหกสิบเป็นต้นไปนะคะกินมื้อละสองเม็ดนะคะก่อนมื้อกลางวันยี่สิบนาทีก่อนมื้อเย็นยี่สิบนาทียิ่งวันไหนที่กินบุฟเฟ่นะแกจะรู้เลยเว้ยถ้าเกิดแกไม่กินตัวเนี้ยแล้วแกไปกินบุฟเฟ่แกจะรู้สึกถึงแบบ ถึงแบบความรู้สึกแบบบางทีเราเรารู้สึกได้เวลาเรากินเข้าไปเยอะๆแล้วเรารู้เลยว่าไขมันอยู่ข้างในแล้วก็แบบนึกออกปะแต่ถ้ากินตัวนี้เข้าไปอ่ะอีกวันนึงมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันจะรู้สึกดีมากที่แบบเฮ้ยเราไม่รู้สึกผิดเหมือนปกติว่าน้ำหนักเจ็ดสิบขึ้นใช่ไหมคะก็แนะนำว่าอีกค่ะก็ปกติแล้วนะคะต่ำกว่าน้ำหนักต่ำกว่าหกสิบเนี่ยก็คือมื้อละหนึ่งเม็ดนะคะแต่น้ำหนักเจ็ดสิบขึ้นแนะนำว่ามื้อละสองเม็ดนะคะเพราะว่าโดยน้ำหนักตัวมวลของเราต่างๆเนี่ยไขมันสะสมของเราก็จะมากกว่าคนอื่นนะคะประมาณนี้นะคะก็หนึ่งกล่องนะคะในนี้นะคะหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมดนะคะสิบเม็ดนะคะก็คือบอสดีไซน์มาแล้วว่าหนึ่งกล่องเนี่ยมันสำหรับห้าวันนะคะหนึ่งกล่องกินได้ห้าวันเลยนะคะราคาตัวนี้ถูกมากหนึ่งกล่องนะคะกินได้ห้าวันนะคะราคาแค่สองร้อยเก้าสิบบาทอยากให้ทุกคนอ่ะได้ลองกินแล้วก็แบบว่าอยากให้ราคามันแบบจับต้องได้เว้ยตัวนี้นะคะไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะไม่ใช่ยาลดน้ำหนักเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะเพราะฉะนั้นคุณกินได้ทุกอย่างบนโลกเลยเว้ยนะคะแต่เดี๋ยวตัวนี้มันจะไปช่วยช่วยทำให้คุณรู้สึกว่าอิ่มไวเองนะคะเราจะ enjoy เราจริงมีความสุขกับการกินเราไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยกาแฟก็กินไม่ได้เดี๋ยวฉันก็ตายสิแกฉันทำงานทุกวันจะกินกาแฟแบบว่าบางทีสองแก้วสามแก้วว่าแต่แบบผอมลงผอมลงงงมากแม่ผอมลงผอมลงกินกาแฟกินหมูกระทะกินแบบกินทุกอย่างที่อยากกินน่ะแล้วก็ผอมลงผอมลงผอมลงอ่ะคือแบบงงมากแม่นึกออกป้านะคะคือดีตรงนี้โอเคเจ้าแรกในประเทศไทยค่ะถ้าไม่ใช่เจ้าแรกถ้าไม่ยืนหนึ่งถ้าแบบแค่แบบถ้าแค่แบบกินซี่ผอมนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทำค่ะนะคะก็มันเสียเวลานะคะเวลาจะทำอะไรคือทำให้มันเป็น the best ยืนหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องมีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครก็ได้ผลลัพธ์จริงนี่คือคอนเซ็ปต์ของมานี่บอร์ดแป่นค่ะบ๊ายบาย